สบายดีพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับแป้งช่องสาวลาวบ่าวไทยพาเที่ยวกับพี่เอจ้ามื้อนี้พี่เอพามาเที่ยวเบิ่งในเมืองว่าซั่นเพิ่นสิพาไปเที่ยวบ่อนใดเนาะเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อตอนนี้เราก็ฮอดไสเกาะ
ฮะ
ฮอดไสนี่
วงเวียนใหญ่ตากสิน
วงเวียนใหญ่ว่าซั่นจ้ะ
พระเจ้าตากสิน
พระเจ้าตากสิน เออข้อยหากว่ามาได้เนี่ย มาครั้งแรกแม่นบ่
ใช่
ว้ายได้เห็นไกลๆเด้อทุกคน
เขากำลังสร้างรถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้า
โอ้ ว้าวยามค่ำคืนในเมืองจ้ะ โดนๆแต่ออกบ้านเทื่อนึง เอามอเตอร์ไซค์มาซิ่งเนาะ <laughs> ว้าว เรามาซิ่งมอเตอร์ไซค์ ไฟแดง โอ้ อันนี้ในเมืองยัง
ยังข้ามฝั่งไปเป็นฝั่งพระนครเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานพุทธ
พระเจ้า
สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
เหรอ
รัชกาลที่หนึ่ง
ไอ้ยะ เอ้ยสิได้เห็นนำเพิ่นแล้ว โดนๆเพิ่นพาออกมาเที่ยวเทื่อนึง ว่าซั่น <laughs> ไว้มีโอกาสก่อนค่อยมาเบิ่งอีก ไปกันเลยเราไปเบิ่งต่อ
ตรงนี้เขากำลังสร้างรถไฟฟ้าอยู่
นี่กำลังสร้างรถไฟฟ้า ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิไปเที่ยวไสทุกคน ว่าลมมันอันนั้นน่ะ
เออไม่ได้เอาของ
อันนี้คืออะไร
อันนี้
สะพานพุทธ
ใช่สะพานพุทธ นี่ไงป้าย
อ๋อสะพาน อ๋อสะพานพุทธ เอาคนมานั่งลิ้นอยู่นี่เนาะ
เออเด็กแนว
มานั่งเที่ยววัยรุ่นเนาะโอ้ย
มากระโดดน้ำก็มี
ถ้าเป็นวัยรุ่นเอาผมมานั่งเที่ยวอย่างเนี้ยโอ้ยมีตำรวจนะแม่
ใช่ เขาก็มานั่งกินเหล้าตรงสะพานพุทธ
ใช่ไหม เออเขามานั่งกินเหล้ากินข้าว
ตำรวจก็ให้นั่งไม่มีอะไร
นั่งลิ้นชมบรรยากาศอยู่นี่เว้ย
เด็กแนวเด็ก
โอ้ตำรวจ
เขาก็จะมีกู้ภัยเขาก็มาจอดรอกันคนกระโดดน้ำ
ตำรวจ กันคนมาฆ่าอย่างเนาะ
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
ถ้าซ้ายนี้ไปปากคลองตลาดแต่เราไม่ได้ไปปากคลอง
ปากคลองตลาด
ขายดอก
ไปทางนี้เนาะโอ้เขาขายดอกไม้หันบ่ เออนี่เขาขายดอกไม้บางตลาด
อันนี้วัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ต้องไปหา สวย
มื้อนี้พี่เอพามาทัวร์ในเมืองเนาะทุกคน เพิ่นพามาเบิ่งวัดเบิ่งวาเบิ่งขัวอิหยัง
วัดนี้ยังวะ
วัดอิหยังบ่รู้อีก <laughs> จำบ่รู้แล้วข้อยก็บ่รู้แล้ว
วันนี้ก็งานวัดไงวัดวิสา
นี่ แม่นบ่
วันพระจันทร์วันวิสาขบูชา
พี่เป็นไกด์นำเที่ยวเด้อทุกคน
อันนี้ก็วนลงมาจากสะพานใหม่จาก ไอ้สะพานเมื่อกี้แต่เราจะลอดสะพานพุทธมาเพราะว่า เรา จะไปชมสะพานพุทธแล้วเราก็ค่อยมาแต่จริงๆมันมีสะพานอีกอันข้ามสะพานพุทธข้างบน
บ่
โอเคเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ยจะเข้าเมืองแล้วแต่นี้มันเป็นเมืองเก่าอ่ะโซนตรงนี้มันเป็นโซนเมืองเก่า มันก็ไม่ค่อยมีผับมีเทคอะไรมันจะเป็นแบบ ค้าขายซะส่วนใหญ่เยาวราชอะไรอย่างเงี้ยของกินซะส่วนใหญ่
ตอนนี้เราสิไปเยาวราชบ่
เปล่าไปสำเพ็งแต่สำเพ็งกับเยาวราชมันอยู่ด้วยกัน
อ๋อ โอเค คนสิพาไปเที่ยวเยาวราชเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ใช่เยาวราชสำเพ็ง
ฮะ
สำเพ็ง
โอ้สำเพ็งเอ้า <laughs> เจ้านี่ตัวข่อยอีกละ
แต่เยาวราชกับสำเพ็งอ่ะมันอยู่ติดกัน
สิได้ยินแต่เสียงลมหลายเด้อทุกคน เพราะว่าเขาบ่มีไมค์เนาะก็เสียงลมสิมาแทรกหลายกว่า ไปสำเพ็งเนาะบ่แม่นเยาวราช
แต่สำเพ็งไม่รู้มีที่จอดหรือเปล่านะ
ไปเบิ่งก่อนว่าสิมีหยังให้ซื้อให้กินเด้อ แต่เขาก็กินบุฟเฟ่ต์กินข้าวไม่อิ่มแล้วไปย่างลิ้นกันเนาะ ย่อยอาหาร ย่อยอาหารการกิน ปึ๊บปึ๊บเจอไฟแดงอีก
อันเนี้ยเป็นคลองถมตลาดมืดเขาจะมานั่งขายของมืดๆเนี่ย
28 นาที บ่
เอ
ว้าว อันนี้ของผม
อตลาดมืดเขาเรียกตลาดมืด
อ๋อตลาดมืดหรือบ่มืดวะ
เขาก็มีไฟให้นิดนึง
เว้าหยอกซื่อๆคือหลวงพระบางเขามันมีตลาดมืดเนาะ เขาเอาทำไมมันไม่มืด นี่ตลาดมืดคลองถมอะไร
มีขายมือถือเก่าๆด้วยนะ เต็มไปหมด
บ่ มีขายมือถือแน่
จ้าไอโฟนเครื่องละ400-500
โอ้โห ของเก่าของถูกเนาะ อ๋อเนี่ยมี เขาขายอะไรอยู่ ถ้ามีเวลาก็ย่างเลาะอยู่เนาะ แต่เฮานี่ขับรถ ไปเรื่อยๆ
เราถึงสำเพ็งแล้ว
พอแล้ว อุ้ยฮอดสำเพ็งแล้วทุกคน
เดี๋ยวหาที่จอดที่จอด
นี่เลยสำเพ็งจ้าทุกคน เขาเจ้าก็สิขายของกิน มีทั้งแมสมีทั้งของใช้จ่าย
นี่ไงของถูก ของถูก
อู้ รับโอนด้วย
ไม่รับโอน
อ้าว
เขียนว่าไม่รับโอนด้วยกัน
<laughs> ไม่รับโอนแต่เราก็รับโอน
กระเป๋าถูกใจยายแป้งเรา
แน่ กระเป๋าถึง โอ้ มีแต่กระเป๋าทุกคน
200เนี่ย
เนี่ย 201ขายถูก เสื้อผ้าต่างๆ เขาเพิ่งจะเปิดร้านก็มีเนาะ
ใช่เขาเปิดถึงตีสามตีสี่
เขาเปิดถึงตี 3เลยเหรอ โอ้
แล้วเดี๋ยวไปโบเบ้ต่อ
บอก
เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าโบเบ้ต่อ
เขาเปิดฮอดตี 3ตี 4 3 4โมงเช้าพู้นโอ้
ศุกร์เสาร์ว่าเปิดจนตีสี่เลยนะ
นี่ คนหาก็เข้ามาย่างซื่อๆ
ยอดขายไม่ถึง
ข้อยเลยนึกว่าเขาสิเก็บแล้ว
โอน
แต่สุดท้ายเขาหาก็เปิด
อยากได้พรมรถเดินหาดูกัน
โอ้ กินบุฟเฟ่ต์มาอิ่มแฮง
ชิคกี้ชิคกี้ นี่ไง9 บาท
บ่ แมสน่ะ โอ้ย น่ารักแท้ว่ะ น่ารักจุงเบย ใช้ได้เป็นปี
ดมเซ
อะไร
อันนี้มีเล็บ
ยาดมนะ อืม สารพัดสารเพขายทุกอย่าง
นี่ไง กุช ชี่เต็มที่เลยเจ๊
<laughs> เจบ่มีตังค์แล้ว เฮ้ย ทุกคนเขาหาก็มาเปิดร้าน
เดี๋ยวเราเดินไปสุดเดี๋ยวเดินกลับมาเขาก็เปิดเสร็จแล้ว
ซื่อๆ โอ้ปลาหมึกปลาหมึก
อร่อยนะกรอบๆร้อนๆจ้า
ยังอิ่มอยู่เลย
ดึกๆคนเยอะ
เฮ้ยพี่อันนี้อยากได้อันนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ราคาส่วน70 บาท
70 บาท
ครับผมราคาสด
อ๋อแป๊บนึงก่อน
ห้าอัน ห้าอัน70
ห้าอันบ้าเหรอ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ว่าห้าอันไม่ใช่หมายถึงต้องซื้อห้าอันถึงได้70ถึงได้อันละ70
ฮะ เหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาก็ซื้อเอาไปขายต่อไง
อ่า โอ้ตุ๊กตาตุ๊กตูน อู้เขามาเอาเครื่องที่นี่ไปขายต่อนี่พี่ กระเป๋าที่ค่อยมา
เนี่ยแว่น90
อุ้ยแว่น หาแว่นก่อนปะ หาแว่นก่อนมะ
หนึ่งอัน50
หนึ่งอัน50เอาราคาส่งถูกไปอีกโพด แต่ว่าต้องเอาหลาย เอาเสียจะได้ ไปเลือกแว่นตาบ่ได้แว่นตาสักอันเลย แล้วหาย่างเลาะต่อ มีแต่เขาขายราคาส่งถึงจะได้ถูกเนาะทุกคน โอ้ยหมดแล้ว บนเขาขายเครื่องหมดแล้ว เขาหาก็เปิดห้างนะทุกคน กำลังเปิดห้างขึ้นมา กำลังลุบลับลุบลับเฮ็ดเวียก เขาหาก็สิเปิดห้างซื่อๆ ข้อยเลยคิดว่า เขาสิปิดห้างนอนแล้วซั้นดอก
เดี๋ยวมีอีกมี
สุดท้ายกำลังเปิดห้าง
ตรงนู้น
พี่เอเบิ่งนี่ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะเบิ่งเครื่องก่อน นี่ทุกคน โลละ120 บาท 12 อันโลนึง จัดไปหมด เอาอันนี้แหละ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า10 11ยังอีกอันนึง เอาอันใสๆ
หายหมดเพราะน้องนิวใช้เปลือง
แม่น <laughs> ให้ลูก ให้ลูกแค่จ่ายตังค์ที่นี่ใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยว
นี่ไงเลขบัญชีกสิกรไทย
นี่เลย จ่ายตังไปจ้าทุกคน แม่คนเลี้ยง 1 โหล ซื้อไปขายนี่เนาะที่ดีค่ะ จ่ายเงินสด นี่คนหาก็กำลังมาคือทุกคน
ที่เดี๋ยวเราไปสำเพ็งดีกว่า
โอเค ตอนนี้เราก็สิไปสำเพ็งต่อเนาะ พออยู่นี่สิเอาหยังก็เขาบ่รับโอนแหม เขาบ่มีเงินสดบ่ได้หยัง ได้มาแต่อย่างเดียวก็คือเนี่ย กิ๊บผมของเด็กน้อยน่ะอย่างเดียว
แจ้ง เงินเศษตังค์หมดด้วย ไอ้ที่นี่เอา
<laughs> I'm sorry นี่ เขาบ่รับโอนเนาะไปสำเพ็งต่อเนาะทุกคนไปเจอกันที่สำเพ็งดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
สำเพ็งใหม่
อันนี้คือสำเพ็งใหม่ นี่เขาก็มาฮอดแล้วสำเพ็งใหม่ มันบ่มีบ่อนจอดรถเนาะทุกคน ขับรถไปเลยนี่เนี่ยโอ้อันนี้ห้าง
มันจอดได้แต่มันเป็นร้านเขากำลังเอามาเปิด
เขา <laughs> ห้างเขา ก็มาเปิดโอ้กระเป๋า ที่จริงสำเพ็งเก่าเนาะมันก็มีห้างหลายอยู่บ่อนนั้นให้ย่างหลายอยู่ แต่เขาบ่รับโอนแล้วก็เขาขายเป็นแบบ ยก เป็นลังเป็นหยังประมาณนี้นะขายเป็นยกเป็น นั่นเลย เขาก็เลยบ่มีเงินซื้อต่อ ถ้าไผสิมาก็ต้องพกพาเงินสดมาเด้อสำเพ็งเก่าน่ะ แต่สำเพ็งใหม่บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด นี่
เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าน่ารักเนี่ยเป็นตัวตุ๊กตา
คิดฮอดบ่นี่ คนหาก็ออกมาย่างซื่อๆทุกคนจ้ะ
เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้า
เพราะว่าเขาหาก็เปิดร้าน
พัฒนาการเป็นตัว
ฮะ
บุหรี่ไฟฟ้าพัฒนาการเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็จะมีหลอด
เอาแล้ว <laughs>
น่ารักเนี่ย
เขาหาก็เปิดร้านส่วนใหญ่เขาเปิดดึก เลิก ตอน 4-5 โมงเช้าพู้นโอ้ย ชีวิตกลางคืนว่าซั้น คนก็หลายรถก็ติดเริ่มมากันละ บางสิ่งบางอย่างเขาก็บ่ให้ลองเพราะเขาขายส่งเนาะ ส่วนหลายเขาขายส่งอะก็อุ๊ยเนี่ยข้อยอยากได้หมวกพวกเจ้าจ้ะ ข้อยเห็นแล้วหมวกที่ข้อยอยากได้ แต่บ่รู้ราคาเนาะห้ามลองอีกจ้ะ <laughs> แล้วตายแล้ว
ลองแล้วจะ
เขาบ่ให้ลองอุ๊ยเราบ่มีบ่อนจอดรถ หาบ่อนจอดรถบ่เจอ มีของที่ถูกใจหลายอย่างเนาะทุกคน เครื่องของที่แบบอยากได้หั้นนะ แต่ว่าเราก็บ่ได้พกเงินสดมาเนาะบางทีเขาก็บ่รับโอน เขาบ่รับโอนเราก็แห้ว ได้แต่ย่างลิ้นย่างเบิ่ง พี่จ๋า จอดรถตรงไหนคะ คุณพี่จ๋า เย้
เย่
เขาไม่ให้จอด <laughs> เย้เขาไม่ให้จอด แวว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  จอดได้บ่เนาะ ตอนนี้เราก็แวะซื้อน้ำมะพร้าวกินกันจ้า เขาเจ้าจะขายของกินขายน้ำอยู่แคมทางเนาะเป็นรถ เป็นคันเป็นคันจอดอยู่
อยู่สี่แยกเลยระวังโดนชน
ดีจ้า เดี๋ยวเราน้ำมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวกันก่อน
สบายดี สวัสดีจอนชาวไร่ วันนี้เราพามาเที่ยวสำเพ็งนะ สำเพ็งก็มีสินค้ามากมายให้เราได้รับชม
<laughs> มีคนพากย์เสียงแปลกมาให้ฟังได้ทุกคน
ในความที่สำเพ็งนี้ จอนชาวไร่ได้แวะผ่านมาบ่อยๆแล้วก็พาสาวลาวมา ช้อปปิ้งด้วย เตรียมเงินสดกันมาเยอะๆนะ
<laughs> เขาให้เตรียมเงินสดกันมาหลายๆกว่า เพราะว่าเขาบ่รับโอน
ของแพงของถูกจอนชาวไร่ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าของมันเยอะมากจริงๆ อยากได้อะไรเพียงท่านพกตังมา สัก 2,000 ท่านจะกลับออกไปแล้วยิ้มอย่างสบายใจ
อีกยาวไกล ย่าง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 
แฟชั่นเสื้อผ้าก็มีนะ แม่สาวน้อย
อยากได้ดิ
หลุยส์วิตตองก็มี ตอนเช้าไร่ อยากร้องไห้อะหลุยส์วิตตองตัวละ100
ก็หลุยส์วิตตองของจริงตัวละ100เขาเจ้าพัดอีหยังโหแสบตาแบบโอ้ยผู้สาวสวยงามหลาย
ว้าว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 จอนชาวไร่จอนชาวไร่มากับเมียแต่เห็นผู้หญิงจีนแล้วโอ้โห
น่ารักจัง
โอ้โห
ฮันเน ย พูดเก่งจังเลย น่ารักอ่ะ อุ้ยหมดแล้ว
หมดแล้ว
ต้องข้าม
เอาย้ายฝั่งสิจอนชาวไร่
อย่า ทุกคนจ้ะ มาเลยจ้ะ มีครบทุกอย่างจ้ะ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหยังให้เลือกจ้ะ มีให้เลือกทุกอย่าง ของกินเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋า เครื่องประดับประดาเขาว่า ก็มีทุกอย่างมีทุกอย่างแท้ๆรถก็ติด คนก็หลาย เนี่ยมันมีซอยให้ย่างเขาย่างไปเนี่ย
เนี่ยซอยนี้ก็ทะลุมาซอย
ทะลุได้แต่ว่าเขาบ่ย่างไปแล้วมันคนหลายคนอ่ะ ถ้าอยู่แถวนอกให้เบิ่งเอาเนาะ เพลินๆไปเนาะทุกคน ว้าวกระโปรงกระเป๋า แว่นตอกแว่นตา หมวกเมิกเอย สารพัด มีเบิดแมสเอย กระเป๋าแบบใดสิเอา มาเลือกได้เลยทุกคน เอ้าเขาว่าบ่ให้ลอง เฮ้ยแอบเบิ่งก่อนเด้อแอบเบิ่งหมวกก่อน เบิ่งทรงก็คือสิบ่ฮับโอน ไปต่อไปต่อ
ระวังรถ
อุ๊ยมันมีหลายซอยเดะ เนี่ยอันนี้ซอยนี้ก็ไปได้เนาะ แต่บ่อยากไปแล้ว
แต่อย่าไปเลย แต่อย่าไป
คนมันหลายแฮง พามาทัวร์เบิ่งของหลิ้นซื่อๆ ส่ำนี้ก็พอใจแล้วเนาะทุกคนเนาะเรากลับกันแล้ว กลับบ้านเลยเนาะ
ยัง
ไปไหน
ยังไม่หมดโบเบ
เอาแล้วตอนนี้เอาไปใส่ก็โบเบ้
เบโบ
มาเทื่อเดียวไปทัวร์สามเลยเนาะ ไปโบเบ้ต่อจ้าทุกคน ข่อยสิพาข่อยไปเที่ยวโบเบ้ต่อจ้า โบเบ้สิมีอิหยังให้ข่อยเห็นข่อยเบิ่งแด่ ที่จริงมันก็ขายของคือกันอยู่เนาะ ส่วนหลายก็ขายของแบบเดียวกันหมด
ตลาด
ของเล่นของ ใช้สอยเสื้อผงเสื้อผ้าของคบของกิน แต่เราบ่ได้เลาะไปหมดทุกซอกทุกซอยเนาะทุกคน เราย่างผ่านๆเบิ่งเอา เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็ขายเครื่องคือกันเบิด แล้วก็คนก็หลายแด่ เราก็เลยย่างเบิ่งข้างนอกผ่านๆเอา
กลางวันมันขาย
อีกอย่างเราก็บ่ได้กดเงินสดมา
กลางวันมันขายเครื่องขายเสื้อผ้านะ
อ๋อ ไปขายเครื่อง <laughs> เว้าลาวนำข้อยแล้วเจ้า กลางวันมันขายเครื่อง <laughs> โอ๊ยรถคันนี้ก็เบิ้ลแฮงแท้ล่ะ นี่ๆพวกเจ้าคันที่ข้อยว่าเบิ้ลแฮงแท้บักหล่าน่ะมีมนุษย์ต่างดาวนำ เอ้ยเห็นบ่มนุษย์ต่างดาว มันมากินซอยจุ๊กับบัวขาวเฮ้ยบัวอะไรวะ
อะไรบัว
บัวไล ที่เป็นคนลาวอ่ะที่มันเอาออกอ่ะ
ไม่รู้จัก
บัวไหลบัวไหลอะไรนี่แหละ นี่ มนุษย์ต่างดาว เรามาเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วจ้ะ <laughs> แอบถ่ายของเขา ไปต่อไปต่อบ๊ายบายมนุษย์ต่างดาว น้ำกรดนะ ว้าว นี่คือสะพานอะไร
ไม่มีไม่ได้ไปตรงนั้น
อ้าวเราไม่ได้ไปทางนี้
เนี่ยเราเข้าโบเบแล้ว แต่โบเบเปิดหรือยัง
เข้าโบเบเฉย
นี่โบเบขายเสื้อผ้าส่ง
อ๋อขายเสื้อผ้าอ๋อ
แต่กำลังจะตั้ง โอ้โหกำลังร้อนๆเลยเพิ่งลงยางมาตอยร้อนๆร้อนๆเลย
โอ้ เขาเจ้าหาก็สิเปิดกันเองทุกคน ข้อยละคิดว่าเขาเจ้าสิเก็บไปบ้านไปเรือนนอนแล้ว
กางเกงช้าง
แต่เขาเจ้าหาก็มาเปิด เออ กางเกงช้างโอ๊ยใจเด้เนาะ นี่เขาหาก็มาเปิดซื่อๆ
เสื้อเด็กก็มี
ตายแล้วมีเวลาย่างลิ้นย่างเลาะหลาย
ตีหนึ่งถึงจะเปิด
นี่ นี่เขาขายเสื้อผ้าทรงแท้ๆไกลอยู่ไกลอยู่เยอะอยู่
นี่ยังเปิดไม่ครบเลย
หลายอยู่เนาะ
นี่จะมาลงกัน
เขาเจ้ากำลังสิลงซื่อๆอ๋อข้อยบ่เคยมาจักเทื่อข้อยเห็นเนี่ย
ส่วนใหญ่เขามาซื้อเวลาเขาเลิก
หาก็รู้เนาะว่าเขา อันนั้น
ตลาดนัดเขาก็ พอเขาเลิกเขา
ขายถูก ถูกอีกใช่ไหม
ก็มาซื้อของที่นี่เพิ่มเลย
อ๋อ
แล้วตอนบ่ายเขาก็ตื่นมาเขาก็ไปขายต่อ
อา นี่ เขาสิมาซื้ออยู่พี่ไปขายต่อหั้นเนาะ
จริงๆถ้าอยากมีอาชีพมีเงินคุณก็ ขับกระบะมาแล้วก็มาแบกของแล้วก็ไปขายตามตลาดนัด
หมดกันทุกคน หมดแล้ว
ฝั่งนู้นขายผลไม้ตลาดมหานาค
ฝั่งนั้นขายผลไม้ว่าซั่น ว้าวไฟแสงสี นี่คือ
วันเกิดพระราชินี
เหรอโอ้นี่
เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
วันเกิดพระราชินี นี่เขา
Wow.
ดู
เปิดไฟแสงสีสวยมาก งามแฮงงามแฮงว้าว
อันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ว้าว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  ว่าไหม อนุสาวรีย์
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย โอ้นี่อันนี้บ่
อันนี้คือรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
อยู่บนพานรัฐธรรมนูญ
ว้าวทุกคนจ๋า นี่แหละเขาเอ่ยว่าไฟแสงสี
Wow.
<laughs> นี่ ไปได้มาทัวร์แล้วจ้า ตอนนี้เขาก็สิกลับบ้านแล้วเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกด Subscribe กริ๊ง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 ให้แป้งกับพี่เอเด้อเป็นกำลังใจให้เขาเฮ็ดคลิปต่อไปแน่บ๊ายบายทุกคน ชมบรรยากาศไปน้ำกันเด้อนี่ อันนี้คือ ชมวิวก่อนทุกคน
สนามหลวง
สนามหลวงเนาะทุกคนนี่คือสนามหลวง ก่อนสิจบคลิปไปเขาก็ให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศกันก่อน